คุณผู้ชมคะด้วยภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองติดต่อกันมาหลายปีต้องยอมรับนะคะว่าแม้กระทั่งอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยที่ได้รับความสนใจแล้วก็ฮือฮามากก่อนหน้านี้ก็ยังชะลอตัวไปด้วยอย่างไรก็ตามนะคะในส่วนของภาครัฐเองโดยเฉพาะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมไม่ได้หยุดนิ่งนะคะล่าสุดมีโครงการดีๆที่จะช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ของอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาสอบถามจากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมคุณอัชกาศรีบุญเรืองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียนถามท่านอธิบดีนะคะว่าสถานการณ์อุตสาหกรรมแฟชั่นไทยปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็ต้องยอมรับว่าอุตสาหกรรมแฟชั่นของเราซึ่งรวมถึงเครื่องนุ่งห่ม
ค่ะ
สิ่งทอเนี่ยนะคะเครื่องหนังอัญมณีเนี่ยในช่วงหลังๆนี่ก็เรียกว่าความสามารถในการแข่งขันก็ลดลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากค่าแรงของเราก็แพงขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้การที่จะสร้างชื่อเสียงไปแข่งกับเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นมิลานปารีส
ค่ะ
ลอนดอนนิวยอร์กเนี่ยโตเกียวเราไม่สามารถแข่งขันได้
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับว่าความสามารถในการแข่งขันของเรา ลดลงนะคะ
ค่ะณตอนนี้จุดอ่อนของเรานอกจากในเรื่องของค่าแรงที่สูงขึ้นยังมีเรื่องอื่นอีกไหมคะท่าน
คือในลักษณะของการผลิตของเราก็ยังเป็นในลักษณะที่คือไม่ใช่แฟชั่นระดับสูงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องยอมรับว่าประเทศเราเป็นประเทศเมืองร้อน
ค่ะ
เราไม่มี3ฤดูเหมือนเมืองนอกเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมแฟชั่นให้มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทันสมัย
ค่ะ ค่ะ
ตามฤดูกาลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ประกอบการของเราเองก็ยังความรู้ยังขาดความรู้นะคะ
ค่ะ
ในการที่จะพัฒนาตามเทรนด์แฟชั่นของโลกนะคะ
ค่ะคอลเลกชันเราอาจจะยังไม่หลากหลายเท่าเขา
ใช่ค่ะนะคะ
นะคะอย่างนี้แล้วผู้ประกอบการจะปรับตัวอย่างไรได้บ้างคะ
ก็มีความจำเป็นนะคะที่จะต้องพัฒนาคือจากที่แค่รับจ้างผลิต
ค่ะ ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งของเราอะนะคะส่วนใหญ่จะเป็นแค่การรับจ้างผลิตไม่ค่อยได้ออกแบบเองและยิ่งเรื่องการสร้างแบรนด์เนมเองก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะคะเพราะต้องใช้ต้นทุนสูงเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเองก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลงทุนนะคะต้องพัฒนาตัวเองทั้งไม่ว่าจะในเรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องการออกแบบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆค่ะ
ค่ะซึ่งผู้ประกอบการก็ไม่ได้โดดเดี่ยวเพราะว่าในส่วนของภาครัฐเองโดยเฉพาะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมเหมือนเป็นพี่เลี้ยงที่คอยดูแลอยู่ล่าสุดเห็นว่ามีโครงการดีๆที่จะช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ใหม่ใช่ไหมคะอย่างไรคะท่าน
ค่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงผู้ประกอบการนะคะ
ค่ะ
แต่นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังต้องมี ผู้ออกแบบนักออกแบบนะคะที่จะต้องมีมากๆเพื่อที่จะพัฒนาจากการแค่รับจ้างผลิตเนี่ยให้เป็นนักออกแบบได้ด้วยมีนวัตกรรมนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของผ้าก็ดีนะคะหรือในเรื่องของการที่จะต้องพัฒนา ผู้ที่อยู่ในวงการนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นในเรื่องของการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็น ช่างเย็บนะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้เราพูดถึงออกแบบแล้วช่างเย็บช่างทั้งหลายเนี่ยต้องพัฒนาตลอดในอดีตความจริงแล้วก็ต้องเรียนว่ากระทรวงเองเนี่ยก็เคยมีโครงการกรุงเทพเมืองแฟชั่น
ค่ะ ค่ะ
นะคะตอนนั้นมีงบค่อนข้างมาก 1,300 กว่าล้านบาทนะคะเพื่อที่จะสร้าง
ค่ะ
ธุรกิจสร้างคนสร้างเมือง
ค่ะ
ฉะนั้นในปีนี้เราก็มีงบประมาณที่จะทำโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมแฟชั่นขึ้นมาอีกนะคะฉะนั้นก็คาดว่าจะ ช่วยให้กระตุ้นนะคะให้ผู้ประกอบการเนี่ยเริ่มหันมา
ค่ะ
พัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็เราก็จะมีโครงการพัฒนาคน ด้วยนะคะแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ของ เรียกว่าย่านแฟชั่นของประเทศไทยเราด้วยนะคะให้มองดูว่าเราเป็น
ค่ะ
ศูนย์กลางแฟชั่นของภูมิภาคนี้นะคะ
ค่ะพูดถึงย่านแฟชั่นแล้วนะคะบ้านเรามีหลายย่านมากเลยสยามสแควร์ประตูน้ำเห็นว่า
ค่ะ
ในโครงการนี้เนี่ยจะแบ่งออกมาเป็นรูปแบบของนิทรรศการแล้วก็การสัมมนาแล้วก็ย่านแฟชั่นเนี่ยจะจัดจำลองขึ้นมาในนิทรรศการด้วยใช่ไหมคะจากในส่วนของนิทรรศการนี้จะออกมาเป็นรูปแบบไหนบ้างนะคะท่าน
ค่ะ ค่ะ ขอย้อนมานิดนึงเราก็จะมี
ค่ะ
งานนะคะวันที่ 21-22 ธันวาคม
ค่ะ
ที่ กรุงศรี IMAX ชั้น 5 ของ พารากอนนะคะตรงนี้เนี่ยเราจะมีนิทรรศการนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะเน้นเนี่ยค่ะที่อย่างที่เรียนว่าย่านการค้าหรือย่านศูนย์แฟชั่น
ค่ะ
ของเมืองไทยเรานะคะอย่างเช่น ย่านที่เรียกว่าโบเบ้ประตูน้ำเนี่ย
ค่ะ
คือต้องเรียนว่าอย่างย่านโบเบ้เนี่ยเป็นย่านผลิตเสื้อผ้าที่ค่อนข้างจะ
ใหญ่มากนะคะ
ใหญ่มากนะคะแต่ก็เป็นลักษณะ
ค่ะ
รับจ้างผลิตแล้วก็ขายส่งนะคะ
ค่ะ
แต่ยังพอมาอย่างย่านประตูน้ำเนี่ยก็เริ่มพัฒนามาดีหน่อยเริ่มมีการออกแบบนะคะแล้วเราก็เริ่มมีอย่างสยามสแควร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เริ่มเรียกว่าเป็น
มีดีไซน์ค่ะ
มีดีไซน์มีแบรนด์เริ่มพัฒนามานะคะ
ค่ะ
หรือเรามีย่าน เรียกว่าบางลำพูอันนั้นเป็นย่าน
ค่ะ
การค้าในอดีตนะคะแต่ปัจจุบันก็กลายเป็นแหล่งเครื่องเงินเครื่องประดับนะคะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญสำหรับนักท่องเที่ยวคือย่านจตุจักร
ค่ะ
นี่จะมีเป็นย่านที่เรียกว่ามีข้าวของหลากหลายมากนะคะ
ค่ะ
เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวต่างชาติเพราะฉะนั้นเราก็จะ มีนิทรรศการนะคะให้เห็นว่า
ค่ะ
เรามีย่าน เนี่ย ที่เป็นศูนย์แฟชั่นของเมืองไทยเรามีหลายแบบหลากหลายนะคะและในอนาคตก็อาจจะทำเป็นโบรชัวร์นะคะเพื่อที่จะไปแจกนักท่องเที่ยวนะคะว่าเนี่ยเรามีย่านที่จะช้อปปิ้งทางด้านแฟชั่นที่ไหนบ้างนะคะมีแผนที่อะไรเงี้ยให้เขาได้รับทราบนะคะในการประชาสัมพันธ์ด้วยใช่ค่ะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ แล้วในส่วนของการสัมมนาค่ะสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างแล้วก็ผู้ร่วมสัมมนาจะมีใครบ้าง
ค่ะในงานสัมมนาของเรานะคะเราจะเชิญวิทยากรที่ดังๆในธุรกิจแฟชั่นของไทยนะคะมา
ค่ะ
บรรยายซึ่งก็จะมีทีมงาน ในการบรรยายเนี่ยอยู่3เรื่องด้วยกันนะคะก็คือเรื่องความภูมิใจความสำเร็จและความมุ่งหวังเพราะฉะนั้นเราก็จะมีวิทยากรอย่างเช่นคุณกิรตินะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดวงใจบิส
ค่ะ
ซึ่งแสดงถึงความ สำเร็จนะคะในการที่อยู่ในธุรกิจแฟชั่นนะคะมีคุณณรงค์พัสยาซึ่งก็เป็นแบรนด์เนมที่ดังไปทั่วโลกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณสมชายฟลายนาวนะคะแล้วนอกจากนี้ก็มีคุณอลันจากห้างเซ็นนะคะอย่างเป็นต้นที่จะมาพูดถึงประสบการณ์และความสำเร็จของแต่ละท่านในวงการแฟชั่นเพื่อที่จะให้
ค่ะ ค่ะ
ผู้ประกอบการนะคะหรือว่า นักออกแบบนักศึกษาคืออยากจะให้ มองท่านเหล่านี้เป็นจุดเป็นแรงบันดาลใจนะคะที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมแฟชั่นของไทยต่อไปนะคะ
ค่ะ จากโครงการนี้นะคะจนถึงอนาคตถัดไปท่านมองว่าเราจะต้องใช้ระยะเวลานานไหมคะกว่าที่เราจะสามารถเสริมสร้างภาพลักษณ์ให้แฟชั่นไทยของเราเนี่ยไปได้ไกลยิ่งกว่านี้
ความจริงงานนี้ก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ทั้งปีเนี่ยทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยเราจะมีโครงการที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมแฟชั่นเรามองดูว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ระยะยาวนะคะ
ค่ะ
ทำวันสองวันเนี่ยคงไม่สำเร็จแล้วก็การพัฒนาเนี่ยหยุดไม่ได้ต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะอย่างยกตัวอย่างว่าในปีหน้าเนี่ยปี
ค่ะ ค่ะ
2557 นะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีโครงการที่จะพัฒนานักออกแบบมีการประกวดนักออกแบบหรือมีสัมมนาใหญ่เพื่อที่จะให้ผู้ที่อยู่ในวงการเนี่ยได้รับทราบเกี่ยวกับเทรนด์ของแฟชั่นนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นการให้ความรู้แก่ผู้ที่อยู่ในวงการนะคะ
ค่ะ
และรวมถึงการที่จะมีการพัฒนาผู้ประกอบการ รวมทั้งเจาะลึกนะคะจะมีเรามีงบด้วยที่จะส่งผู้เชี่ยวชาญเข้าไปดูตามสถานประกอบการ นะคะเพื่อที่จะพัฒนาในด้านต่างๆไม่ว่าเรื่องของการบริหารจัดการ
ค่ะ
เรื่องเทคโนโลยีหรือประสิทธิภาพในการผลิต
ซึ่งนอกจากผู้ประกอบการแล้วจะต้องปรับตัวนะคะในส่วนของภาครัฐที่จะช่วยสนับสนุนสำคัญที่สุดก็คือพวกเราเองจะต้องสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมสินค้าไทยโดยเฉพาะแฟชั่นไทยจะได้ก้าวไกลระดับโลกนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้กลับไปที่สถานีค่ะ